EP 2159 ข้อสอบผู้ช่วยผู้พิพากษา กฎหมายแพ่งและพาณิชย์และ กฎหมายอาญา สอบวันที่ 7 พฤศจิกายน 2541 คำถาม ข้อ 10 นายสม พานางสาวสมัย เข้าไปเที่ยวในบาร์ของนายกุล ซึ่งมีโชว์เปลือย นายสม และนางสาวสมัยสั่งน้ำดื่มสั่งน้ำส้มมาดื่ม คนละหนึ่งแก้วจากนั้น ก็ให้เรียก เก็บเงิน พนักงานเก็บเงิน นำบิลมาขอเก็บเงิน 10,000 บาท นายสม ไม่ยอมจ่าย โดยโต้เถียงว่า ราคาเครื่องดื่ม ไม่น่าจะเกิน200 บาท นายกุล กับพนักงานเก็บเงินอีก3คน เข้ามาล้อมนายสมและนางสาวสมัยขู่บังคับให้ชำระเงิน จากนั้นนายกุลตบหน้านายสมหนึ่งครั้ง พนักงานคนหนึ่ง ต่อยที่หน้าอก นางสาวสมัยหนึ่งครั้ง มีรอยผื่นแดงทั้งสองคน นายสม จึงยอมยื่นเงิน ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 8,000 บาท ให้นายกุลไป ให้วินิจฉัยว่า นายกุล และนายสม มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาฐานใดหรือไม่ ถงคำตอบข้อ 10 การที่นายกุลเจ้าของบาร์ ต้องการคิดเงินจากนายสมจำนวน 10,000 บาท แต่นายสมไม่ยอมจ่าย โดย ไม่ยอมรับว่าราคาเครื่องดื่มเป็นจำนวนดังกล่าว นายกุล ก็ควรต้องดำเนินการ แจ้งต่อเจ้าพนักงานตำรวจจึงจะชอบ แต่นายกุลและพนักงานเก็บเงินอีก3คน กับ ร่วมกัน ล้อมขู่บังคับและทำร้ายนายสมและนางสาวสมัย เป็นการใช้แรงกายภาพ และกระทำทุกทาง เพื่อเอา ให้ได้ ซึ่งทรัพย์ของ นายสม โดยทุจริตจนนายสมต้อง ยื่นเงิน 8,000 บาท ที่มีอยู่ให้นายกุล อันเป็นผลมาจากการที่นายกุลกับพวก ใช้กำลังประทุษร้าย การกระทำของนายกุลกับพวกเป็นการชิงทรัพย์ โดยร่วมกันกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่3คนขึ้นไป นายกุล จึงมีความผิดฐานปล้นทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 340 วรรคแรก วงเล็บคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1543/2540 และการกระทำของนายกุลกับพวก เป็นการร่วมกัน ใช้กำลังทำร้ายผู้อื่นโดยไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ นายกุลจึงมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 391 83 ด้วย ส่วนการที่นายสม ไม่ยอมจ่ายเงินค่าเครื่องดื่มให้นายกุลในตอนแรก และคงจ่ายเพียง 8,000 บาท เท่าที่ตนมีอยู่ในตอนนั้น ในตอน หลังนั้น ก็เป็นเพราะนายสมไม่ยอมรับในราคาเครื่องดื่มว่ามีจำนวน 10,000 บาท หาใช่เพราะมีเจตนาสั่งซื้อ และบริโภคอาหารหรือเครื่องดื่ม โดยรู้ว่าตนไม่สามารถชำระเงินค่าอาหาร หรือเครื่องดื่มไม่ การกระทำของนายสม จึง ไม่เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 345